ฮัลโหลมาหวัดดีกันนะคะ วันนี้นิชาจะมานำเสนอเสานะคะ ลูกค้า ชุดนี้จะมีทั้งเสามะค่าแต้และมะค่าโมง และที่สำคัญที่สุดคือกระพี้เขาควายนะคะ ลูกค้า
น้อยบอกให้ไปล้มเสาแล้ว
นี่นะคะ อันนี้กระพี้เขาควายเสาล่างนะคะ จะอยู่ที่หน้า7นะคะ ลูกค้านะ กระพี้เขาควายจะอยู่ที่หน้า7ทั้งหมด ส่วนมะค่านะคะ ลูกค้า มะค่าจะอยู่ที่หน้า7นะคะ
โอ้ยไม่ยากเลย
บางต้นนะคะ ลูกค้าหน้า7จะมีอยู่1 2แล้วตามมาด้วยหน้า8นะคะ ลูกค้านะมะค่านะคะ มะค่าแต้หน้า8นะคะ ลูกค้านี่หน้า8นะคะสำหรับมะค่านะคะ ส่วนมากจะเป็นหน้า8เยอะนะคะมะค่านะคะ นี่นะคะ หน้า8ทั้งหมดคือยาวอยู่ที่ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ3เมตรนะลูกค้านะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ2.50 เมตรนะคะ ลูกค้า ความยาวของเสาล่าง2.50 เมตรนะคะ สำหรับ เสาล่างส่วนเสาบนน่าจะอยู่ที่3เมตรนะคะ ลูกค้านะ สำหรับมะค่าแต้จะอยู่ที่หน้า8นะคะ ลูกค้าเสาล่างนะคะ นี่นะคะ หน้า8นะคะ หน้า8มะค่าแต้จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 7แล้วก็8 9 10 11นะคะสำหรับ ยาว2.50 เมตรมีอยู่11ต้นนะคะสำหรับมะค่าแต้นะคะ11 12 13น่าจะอยู่ที่13ต้น แล้วก็มะค่าโมงนะคะลูกค้านะ
แอดโอ้โห
มะค่าโมงน่าจะอยู่ที่
มันไม่ขันน็อตเลยเนี่ย
หน้า8เหมือนกันนะคะ8ครึ่งด้วยเถอะนะคะ ยาวลวดนะคะสำหรับมะค่าโมงจะยาวลวดไปถึงบนเลยคือ3 4 5
มันยังไม่ขันน็อตเลยรอแป๊บหนึ่งสิ ให้มันขันน็อตสิล่ะ
ยาวอยู่ที่5.50 เมตรนะคะ ลูกค้านะสำหรับความยาวลวดนะคะ ลูกค้า
รอก่อนแป๊บหนึ่ง
ก็น่าจะอยู่ที่5.50 เมตรหรือไม่ก็6เมตรเพราะว่าข้างล่างนิชาไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะ ลึกเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าเพราะว่าข้างล่างเขาจะเป็นบัวอยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่แน่ใจเลยว่าจะลึกเท่าไหร่นะคะ ส่วนเสาทั้งหมด จะมีอยู่49 ต้นนะคะ ลูกค้ารวมทั้งล่างและบนนะคะ49 ต้น เสาต่อจะมีอยู่44ต้นนะคะ ลูกค้า44ต้นคือเสาต่อ แล้วก็เสายาวลวดจะมีอยู่5ต้นนะคะ ลูกค้า รวมทั้งหมดคือ49ต้นนะคะ ลูกค้านะ เสาทั้งหมด49ต้นนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ มาเดี๋ยวนิชาจะพา
เพื่อนภูมิมาต้นไหน
ไปชมข้างบนนะคะ ลูกค้าข้างบนเราเริ่มที่จะเอาลงแล้วนะคะ สำหรับเสานะคะ เราเริ่มจะเอาลงแล้ววันนี้นะคะ วันนี้ค่อนข้างจะทำงานไวนะคะเพราะว่าลูกน้องของเราเก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้ เริ่มจะเสร็จแล้วนะคะ
ฝีมือทั้งนั้นเลยครับ
ลูกน้องเราฝีมือแน่นอนนะคะ วันนี้เริ่มจะเสร็จแล้วนะคะโอ้โหโคตรร้อนมากๆเลยจะตกไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคะลูกค้า ไอ้น้องแม็กหนูวัดนี่ให้พี่นี่หน่อยสิว่ามันยาวเท่าไหร่ต้นเนี้ย พี่ไม่กล้าจะเดินวะพี่กลัว ลอดช่องวะ
อ้าวแม็ก
ครับเอาบนเลยครับ สุด ประมาณ4เมตรโอเคมาพอ ยาวบน4เมตรนะคะ ลูกค้านะ แสดงว่าความยาวที่มันยาวสุดก็คือ6เมตรนะลูกค้านะ ต้นที่ยาวสุดคือ6เมตรนะคะ ลูกค้า นี่นะคะสวยๆอย่างนี้เลยคือ บนจะเป็นมะค่านะคะ ลูกค้า เหยียบตรงไหนได้ไม่กล้าเหยียบเลยกลัววะ ไป
แล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าได้
ได้แล้วนะคะ ลูกค้านี่นะคะ เสาบนนะคะ จะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า สวยๆแจ่มๆอย่างนี้เลยนะคะนี่เห็นไหมคะเนี่ยน้องๆมากอดกันไว้อย่างนี้นะคะ แจ่มๆอย่างนี้เลย ข้างบนจะอยู่ที่ หน้า7นะคะ ลูกค้าหน้า7เหมือนกันนะคะส่วนล่างจะอยู่ที่หน้า8นะคะ ส่วน เสากระพี้ก็จะอยู่ประมาณหน้า7นะคะ ลูกค้าแต่ข้างบนเนี่ยส่วนมากจะเป็นมะค่านะคะ ลูกค้านะ ส่วนมากจะเป็นมะค่า ทั้งหมดทั้งมวลที่ลูกค้าเห็นนี่นะคะ49ต้นนะลูกค้า49รวม2ต้นเล็กๆนี่ด้วยนะคะ ลูกค้านะ2ต้นเล็กนี่คือ49ต้น นะคะ นี่นะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลื่นลื่นลื่น นี่นะคะเสาล่างเรานะคะรวมเบ็ดเสร็จ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ อันนี้คือเสากระพี้ของเรานะคะ ลูกค้านี่นะคะ เสากระพี้เราจะอยู่ที่ หน้า6นะคะ ลูกค้าหน้า6ก็มีหน้า7ก็มีนะคะ ลูกค้านะ ค่ะกันนะคะ ลูกค้า ส่วนนี้ก็คือหน้า7นะคะ ลูกค้านี่นะคะกระพี้ต้นนี้หน้า7นะคะ นี่นะคะเราเริ่มเอาลงแล้วนะคะลูกค้า นี่นะคะเสากระพี้ ลายจะสวยแบบนี้นะคะ ลูกค้านะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบเสากระพี้ก็ จัดได้นะคะ
ชีวิตนะ อยู่เป็นคนเอามานะ
เสากระพี้สวยๆอย่างนี้ นะคะ ลูกค้า
ดึงออกดิ
เอาเป็นรายการแบบรายการเหมานะลูกค้านะ ถ้าเหมาหมดคือ49ต้นนี้นะคะ ลูกค้า49ต้นนี้เหมาหมดนี่ นิชาจัดโปรเลยนะคะ ลูกค้า เหมาหมดจัดโปรกันอยู่ที่ เท่าไหร่ดี50,000ดีกว่าค่ะลูกค้า50,000ขาดตัว จะตกต้นละ1,000เองนะคะ ลูกค้ามา เอากันแบบง่ายๆ แต่ราคานี้นิชาไม่ได้รวมส่งนะคะ ลูกค้า ไม่รวมส่งนะคะ เสากระพี้กับเสามะค่านะคะ ลูกค้านะ ทั้งสองอย่างนะคะ ลงมาหนึ่งต้นแล้วนะคะนู่นนะคะ ลงมาแล้วนะคะ ลูกค้าสวยๆอย่างนั้นนะคะ ลงมาแล้วสำหรับเสานะคะ ลูกค้าท่านใดที่ว่าสนใจ สั่งจองได้สำหรับราคานี้นะคะ ถูกมากตกต้นละ1,000นะคะ ลูกค้า มา เราจัดกันแบบถูกๆเลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่จะแยกซื้อก็ ต้นละ 2,500นะคะ ลูกค้าสำหรับกระพี้เขาควายนะคะ กระพี้เขาควายต้นละ 2,500มะค่าขอ 2,000นะคะหน้า8นะคะ ลูกค้า มะค่าขอ 2,000นะคะ สำหรับต้นที่ยาวลวดนะคะ 2,500นะลูกค้านะ ต้นที่ยาวลวด ขอ 2,500นะคะ ลูกค้า ราคานี้ลูกค้าท่านใดสนใจก็จัดได้นะคะ ลูกค้านะ โทรมาด่วนๆเลยนะคะ ลูกค้า 0640071199 นะคะ ลูกค้านะ โทรมาเลยค่ะ